ไปออกเดินทางแล้วนะครับ วันนี้จะไปที่ไหนกันดี ไปเที่ยวไหนบรึนๆกันดีครับ ใจไป
ไป
ใจไปซื้อ ไป ขึ้นรถ
ดู ดูดู
ขึ้นรถจอนู
ด
ขึ้นรถ
ไป ไป มามา ไป ไป ไป
ไปครับลูกกลับเดินทางวันนี้เราจะเดินทางไปไหนครับ ไปไหนครับไปเที่ยวใช่ไหม ไปนำขึ้นรถก่อน ไปเนี่ย ไปเที่ยวกันนะครับ รองเท้าอยู่ไหนล่ะ หลังจากที่อยู่บ้านนานมากเลย แดดออกดีนะวันนี้ อ่ะตามมา ขึ้นรถครับ เฮ้ยมาขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถใส่รองเท้าย่างใส่รองเท้าก่อน รองเท้าดูนี่รองเท้า ใส่เท้าใส่เท้าก่อน ใส่เท้าก่อนครับ ใส่เท้าก่อนนะอ้าวใส่ ของขึ้นรถก่อน ใส่เท้า ใส่เท้าครับเนี่ยเท้าอยู่ข้างหลังนะ นี่รองเท้าอยู่ข้างหลัง ใช่ อ่ะใส่เท้า ใส่เท้าเลยครับ ใส่เองเลย เสียบลงไป เสียบเท้าลงไป เฮ้ย no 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 ไม่กลับกล้องอ่ะไม่จับกล้องใส่เท้า ใส่เท้าใส่เท้า ใส่เท้าใส่รองเท้ามือเร็วมากเลยอ่ะ ใส่รองเท้าครับ อุตส่าห์จะถ่ายยังใส่รองเท้านี่ดึงเลยนะ ใส่เท้าก่อนนะ
ไม่
ไม่ยังไงโต
ไม่
เดี๋ยวถอดประตูหลังก่อน ใส่เท้า ใส่เท้ารองเท้ารองเท้าใส่รองเท้า
เด่น
ใส่เท้าใส่เท้า โน่โน่ถอยถอย
ไป
เสื้อติดรถไม่ได้ล้าง ติดเสื้อมาเลย ติดเสื้อเลยเสื้อดำแล้วนั่น มือก็ติด ติดฝุ่นเลยปัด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  ปัดมือออกไปล้างไปเปิดน้ำล้าง เนี่ยเสื้อติดนี่ จะปีนรถ ไปใส่เท้าให้แม่ใส่เท้าให้ ไป
บีม
เอ้ยใส่เท้าเดี๋ยว
บีม
พี่มจะใส่ให้ไปใส่เท้าใส่เท้าก่อน
เอา
เท้าหนูอยู่ไหน อ่ะ เจ ปิดแอร์ปิดไฟ อ่ะขึ้นรถ โชเฟอร์ขึ้นรถแล้วครับ หันมา bye bye หน่อย bye bye รอเราอยู่รถนะครับเก็บของก่อน เปิดประตู
จ๊ะเอ๋โปเกตครับ เกต นั่งดีๆนั่งดีๆครับรถออกแล้วไปนั่งคาร์ซีทปะ อ้าวเดี๋ยวสิ อ้าวพี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่ะ ใจเย็นๆเราคุยกันแล้วใช่ไหมครับว่าเราจะไม่จับอะไร
แดง
จะไม่จับเลนส์กล้องเพราะว่ามันจะทำให้กล้องเวลาที่ถ่ายภาพแล้วภาพเป็นยังไง ไม่อะไร ไม่ชัดใช่ไหมครับ วันนี้โปเกตได้ออกนอกบ้านดีใจมาก no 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 เราคุยกันแล้วไงลูก ถ้างั้นแม่จะไม่ถ่ายแล้วนะครับ
ลาย
ถ้างั้นแม่จะไม่ถ่ายแล้วนะเราจะไม่จับตรงนี้นะครับ
แดง
ใช่เลนส์เราจะไม่จับ
โน
no no ใช่ เวลาถ่ายภาพภาพจะไม่อะไร
ไม่
ไม่ชัดใช่ไหมครับ
ไม่ไม่
ไม่ชัดครับ อยากถ่ายเองอะครับอ่ะเดี๋ยวเช็ดน้ำลายนิดนึง
แม่
เดี๋ยวสิอ่ะดูหน้าตัวเองในกล้องก่อนยิ้มหวานอ้าวหมุนไปไหนแล้ว อ่ะแม่ปิดแล้วนะ ปิดแล้วนะ เดี๋ยวใจเย็นๆ
แม่
อันนี้ก็บางทีถ่ายนะครับ อันนี้ลงตรวจกันเหรอ ลงตรวจก่อนใช่ไหมครับ โอเค ดูหน่อยฉันน่ากลัว ไปเนี่ย
นี
เอ้ใส่รองเท้าแล้วนะ
เรียนเดี๋ยวเกสใส่รองเท้าเกสกำลังจะลงไปวิ่ง
เลนเรน
วันนี้เกสมาอยู่ที่เขาสวายนะครับ
สวายซิตี้
เป็นครั้งแรกของพ่อกับลูกชาย แต่ว่าแม่มาหลายครั้งแล้ว
ไปลงพวกเรา
ใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวนะ
รถลงแล้วนะครับ
ไป
อ่ะ
ล็อกยังค่ะ โอเค
ไปพญานาคไหมทางนู้น ฮะ โอ้มีกังหันด้วย
กังหันโซลาร์เซลล์
เฮ้ยมาครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
อ่ะเจ๊เดิน
เดินเอาใช่ไหม
ไป กังหันใช่กังหัน มาเดินต่อไป
เอาเกต เดินมาครับ
พี่ครับ
ใครดู
พี่ครับเราไปดูสะพานพญานาคกัน
ใครไม่เคยเห็น
ให้เขาดูไป
อ่ะ มีกังหันลมใช่ไหม
มา พี่ครับมาเร็วเราจะไปตรงนู้นกัน แต่ว่าพี่หมาเนี่ยหิวเหมือนกันโอเคโอเคฟังแม่ก่อนเนี่ยเราจะเดินไปตรงนู้นน่ะเราจะเดินไปดูพญานาคกันตรงนู้นนะครับตรงสะพานตรงนู้นปะ ดูก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเราจะไปดูจากตรงนู้นน่ะมองมาทางนี้มันจะได้ไม่ต้องเอี้ยวตัวปะ
มาพี่เกต
เดี๋ยวค่อยเดินกลับมานะครับปะ
มาเดิน
ใช่กังหัน พี่หมากินอาหารด้วยพี่หมาไม่มีอาหารกินนะ อันนี้หินแบบธรรมชาติ อืม หิน น้ำเยอะไหมครับ ตรงนี้
น้ำ
เราเดินไปดูตรงนี้ นี่ไปดูพญานาคพญานาคสองตัวพญานาคมีกี่หัวเรามานับกัน1 2 3 4 5 6 7 7หัวฝั่งนี้ก็1 2 3 4 5 6 7 7หัว
เกียร์เดินเอง
เดินเองได้เลย
ปลายมือ
โอ้น้ำมันก็ล้นมาฝั่งนี้ค่ะไหลลงไปนี่เป็นน้ำตก มีกิ้งกือด้วย กิ้งกือตัวใหญ่ เนี่ยกิ้งกือตัวใหญ่อยู่นี่นี่ เห็นไหมครับ มีผักบุ้งด้วย มีกือตัวใหญ่มีกือตัวใหญ่เห็นไหม
ตาย
กือตัวใหญ่ <laughs> ยิ้มเลยนะ ชอบ ใช่กือตัวใหญ่ จับได้ไหม ไม่ได้ กิ้งกืออาจจะมีพิษ ทำให้มือโปเกตพองอ่ะ แม่ก็เลยไม่อยากให้จับนะครับ ไม่เอาดูเฉยๆนะครับ
มาวิ่งมาลูกทุจาทุจา ทุจาพญานาคขอให้รวยพันล้านหมื่นล้านนะครับ ขอพันล้านก่อน
ขึ้นบันไดตรงนี้จะดีกว่า
ไหนอะไรเหรอ
อ่ะเก้า โอ้โห
ให้เก็บชำนาญด้วยนี่
ดูพี่ดู มา
ก้าวใหญ่ก้าวใหญ่ โอ้ชำนาญ
เจ้า
รองเท้าพอนี่
จ้ารองเท้าพ่ออุ้ยมีแมงป่องด้วยแมงป่องแต่ว่าแมงป่องเสียชีวิตแล้ว
ปูต
นู่นมาดูแมงูป่องกัน
ตู
นี่แม่จะชี้ให้ดูแมงป่องตรงนี้ ไม่จับมาเลย ข้างล่างข้างบนจะมีสัตว์อะไรอยู่นะอู้ผีเสื้อผีเสื้อ ผีเสื้อสองตัวผีเสื้อจ้า มาเกาะแขนโปเกตเร็ว
ไม่จับลูกไม่จับ
อันนั้นจับได้ไม่เป็นไรนะ ขึ้นมาต่อเร็ว
จับแมงป่อง ไปลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้น
ผีเสื้อจ๋า ผีเสื้อสองตัวเป็นเพื่อนกันเนี่ย มา ผีเสื้อมาต่ำแล้วผีเสื้อต่ำแล้วพี่เก๋พี่เก๋ดูผีเสื้อลูก นี่ไงผีเสื้อ มาเกาะมาเกาะเลยมาเกาะแขนโปเกตเลย จะนั่งเหรอโอ้อยากนั่งอ่ะนั่งนั่ง โอ้อยากนั่งก็
แน่นอนอีกว่า หนึ่งสอง
แม่สวยไหม
หนึ่งสองไปเก็ตไงนะ
มองไม่เห็นเหรอ
หนึ่งสอง ยกมือขึ้น
ชโย เรียกชโยเร็ว
ยกมือขึ้น
ชโย รองเท้าเบี้ยว รองเท้าพังแล้ว
นะพักเหนื่อยอ่ะพักเหนื่อยแล้วเดินมาหลายขั้นแล้ว
เบี้ยว เท้าใคร เท้าเกต <laughs> แล้วอันนี้เท้าใคร
แม่
เท้าแม่ อู้ยุงเกาะหัวนี่ ยุงลายเกาะหัว ไม่ต้องจับ
ไปพอแล้ว มากลับบ้าน บ๊ายบาย
ที่ก้นมีอะไร ทำไมต้องเกาะแขนแม่ไม่
ซื้อของฝากนะ <laughs> ใครนี่ <laughs> ฮะใครนี่ มาแอบเลยใช่ไหม กินนมป่ะกินขนมป่ะ ฮัลโหล เป็นยังไงบ้างครับพี่เกตได้นอนหลับ ไง จะอะไร อะไรนะ อ่างหนังสือ อ่านหนังสือเหรอ มาแล้วแม่มาแล้ว แม่มาแล้วแม่มาแล้ว แม่เอานมให้แล้ว
แม่
แม่ไปฉี่แป๊บนึงนะ
รอให้ไปฉี่ก่อน ขนมของฝาก นะจ๊ะนะจ๊ะ หายใจ บึนบึนอ่ะบึนบึน บึนบึนบึนอ่ะบึนบึนแน่ no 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 ไม่จับไม่จับไม่จบนะ โอเค